สวัสดีครับผมครับวันนี้อยู่กับช่องนะครับผมบิ๊กเอ็มอุบลนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่องผมนะครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเบิ่งนะครับผมเครื่องหยอดเขานะครับของหมอสำหรับรุ่น50แรงนะครับผม นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นเครื่องหยอดเขานะครับผม10แถวนะครับ10แถว นะครับผม นะครับราคาเฮาเว้ากันหลังไมค์นะครับผมนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับผมก็ มาซื้อไปไว้ใส่นะครับผม นะครับ10แถว สำหรับรุ่น50แรงนะครับผม50แรง55แรงก็ได้อยู่นะครับผม ผมคิดว่าได้อยู่นะครับ เพราะว่าใหญ่เติบนะครับผม เครื่องหยอดเข่า นะครับ พี่น้องท่านใดหาอยู่นะครับผมแวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับผม ครับเหมือนเดิมครับผมตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ บางคนอาจคิดว่าใส่ PTO ปั่นนะครับบ่แม่นนะครับผม ใส่ในตัวของมันเองแหละนะครับผมเป็นตัวปั่น ตัวมีหน้าที่ลากอย่างเดียวนะครับผม พี่น้องท่านใดนะครับสนใจ เอามาเบิ่งได้นะครับผมสาขาอุบลนะครับวลินนะครับผม ฝั่งวลินทางลงไปศรีสะเกษนะครับผมผ่านสี่แยกข้ามน้ำแสบนะครับขึ้นมา พี่น้องครับ มาเบิ่งได้นะครับผมอยู่ ตรงข้ามปตทนะครับผมปตทปั๊มน้ำมันนะครับ ต้องแวะเข้ามาหา มาสอบถามได้นะครับผมคุย ราคากันได้นะครับ ครับผมอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ โอ้สปริง ครับผม ประหยัดต้นทุนไปอีกนะครับผม ผมว่ามันอาจจะดีกว่าหว่านก็ได้นะครับผม นะครับเพราะว่ามันหยอดมันก็เป็นแถวนะครับผมมันก็ หนึ่งละการเอาหุ่นนะครับ เอาหุ่นหญ้าหรือว่า มันจะได้รับแสงดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีเว้นระยะนะครับเฮาหว่านปุ๋ยมันก็ นะครับถ้าเป็นหว่านเอาเลยเฮาใส่คนหว่านเอาก็ดีอีกแบบนึงครับเพราะว่าหนึ่งละมันไวนะครับสอง นะครับมันก็ประหยัดต้นทุนกว่าการดำนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของมันน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับผม ถ้าเฮาหว่านหนาเกินไปนะครับ การเอาหุ่นนะครับการกินปุ๋ยนี่ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับเอาหุ่นก็บ่ได้นะครับเพราะว่ามันอันไหนเป็นเขาเป็นหญ้ามันก็เบิ่งบ่ออกนะครับถ้าเป็นหน้าหว่าน แต่ว่าถ้าตัวหยอดนะครับผมหนึ่งละเอาหุ่นได้ง่ายครับผมสองประหยัดปุ๋ยขึ้นมาอีกนะครับผม นะครับ มันก็ดีคนละอย่างนะครับผมใส่อุปกรณ์ ประหยัดต้นทุนลงไปอีกนะครับผมนะครับประหยัดแรงงานคนนะครับ เอานั่งครับอย่างเดียวเขาเบิดหยอดเขาใส่นะครับผม งามๆครับผม ราคาเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับผมเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับผมถ้าพี่น้องท่านใดนะครับสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับ บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับหรือว่า รถเทรกเตอร์นะครับผม พี่น้องก็ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าท่านใดนะครับกำลังมองหาอยู่บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับแบบใดนะครับ บ่ว่าจะเป็นผานนะครับหรือว่าใบมีดนะครับ หรือจะเป็นตัวรถเทรกเตอร์เองนะครับผม ครับอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมท่านใดเป็นมือใหม่นะครับผม ฝากไว้นำนะครับผมเทรกเตอร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รถเทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับผมมาอเมริกันสีเขียวนะครับผม นะครับ มองตัวรถนะครับ สวยงามนะครับผมเลยทีเดียว นะครับ เป็นอุปกรณ์ต่อเติมนะครับผมอุปกรณ์ต่อเติม นะครับ ซุมื้อนี้ เขาก็เฮ็ดผลิตมานะครับผมให้ ลด นะครับ แรงงานนะครับหรือว่าต้นทุนนะครับ เราก็ สบายขึ้นนะครับผม นะครับแต่ราคาก็อาจจะ พู้นละหมายถึงว่าซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งหมดแล้วครับผม <laughs> คืออาจจะแพงกว่าพู้นนะครับ ผม พี่น้องก็แต่ว่ามันก็สำบายนะครับสำบายพี่น้องหนึ่งละมันก็เรียงเป็นแถวเขางามดีนะครับผมเรียงเป็นแถวมันได้งามนะครับแต่ว่างามบ่งามอันนี้ขึ้นอยู่กับการ <laughs> ดูแลรักษาของพี่น้องเองนำนะครับผมนะครับ ผมถ้าท่านไหนนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมหรือว่ากดไลค์นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับผม นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe บิ๊กเอ็มอุบลนำด้วยครับผม นะครับ นะครับผมพี่น้องส่วนใด นะครับสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะครับผมเบอร์โทรผมเองก็080นะครับผม282 9258นะครับผมนะครับ080นะครับผม282 9258นะครับผม นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมบิ๊กเอ็มอุบลนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันด้วยครับผม นะครับเดี๋ยวหากผิดพลาดประการใดนะครับผม ถ้าต้องการขออภัยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าท่านที่เขามาใหม่นะครับผมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขอ กราบอภัยไว้นำนะครับผมณตรงนี้นะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมบิ๊กเอ็มอุบลนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ